สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Shop Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้อยู่กับแคสเมเปิลปานิสราคงสิริมั่นค่ะ ชั่วโมงนี้คุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับ Super Star Value นะคะจิวเวลรี่จากแบรนด์ของ P Atelier นะคะ เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ค่ะ ที่บอกได้เลยว่าวันนี้นำคอลเลคชันใหม่มาฝากกัน ไปรับชมก่อนเลยว่ามีไอเทมไหนน่าสนใจบ้างค่ะ เริ่มต้นกับไอเทมแรกนะคะคุณผู้ชมใส่สร้อยข้อมือมาเหมือนใส่ลุกกับทอง 2 บาทคุณผู้ชมสร้อยข้อมือเส้นนี้ตัวเรือนเงิน 925 ชุบทอง 18 ชั่วโมงนี้นอกจากอยู่กับแคสเปเปอร์แล้วคุณผู้ชม ยังอยู่กับเจ้าของแบรนด์นะคะ ขอต้อนรับคุณอาร์มค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ม
ครับผม
ค่ะชั่วโมงนี้เป็นยังไงบ้างคะเรามีแบบสินค้าตั้งแต่พลอยด้วยแล้วก็สร้อยคอด้วย
บอกว่า ใช่ครับแต่วันนี้เรากลับมาเจอกันกับแบรนด์ P Atelier อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม วันนี้เรานำมาฝากกันกับสร้อยคองานนำเข้าจากอิตาลี ซึ่งเป็นงานที่ made in Italy 100%คุณผู้ชม ที่สำคัญคือแต่ละ item เนี่ย วันนี้ผมสั่งสีพิเศษ สีที่เป็นชุบสีทองใกล้เคียงกับสีทองร้านทองบ้านเราคุณผู้ชมทำให้งานแบบนี้หายากมากนะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้กับงานอัญมณีที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะมีทั้ง เพชรไซส์กะรัตคุณผู้ชม ซึ่งผมเชื่อว่าไม่นานๆจะมาฝากกันทีกับเพชรไซส์กะรัตแล้วที่สำคัญเป็นเพชรสีด้วย fancy color นะครับ แล้วก็มรกตคุณผู้ชมมรกตกับทับทิมพม่าที่คุณภาพสูงระดับ top ของโลก
เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ใครอยากได้แหวนสินค้าที่มีแบบเพียงแค่อย่างละชิ้นเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยเพิ่มของไม่ได้นะคะ ดูด้านหน้าก่อนเลยไพลินพม่า ครั้งแรกอยู่ช่องนี้มาเกือบ10 ปีอะคุณอาร์มไพลินพม่าเม็ดใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นแล้วเป็น star ด้วย blue star sapphire
และ อันนี้มีเซอร์ไพรส์ของไพลินพม่าเม็ดนี้ด้วยนะครับคุณเมเปิล
ยังไงคะ
เม็ดนี้เป็นไพลินพม่าพลอยไม่เผาพลอยสด แล้วก็เป็น color change sapphire หมายความว่าเป็นพลอยที่สามารถเปลี่ยนสีได้ในแสงอีกประเภทหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมถัดลงมาไล่ลงมานะคะ วงนี้ก็คือเหมือนกับนางเอกเดิน finale ตรงกลางค่ะ
ใช่ครับวงนี้
มรกต top of the top มรกตที่สวยที่สุดในโลกต้องมาจากโคลอมเบียเท่านั้น
ถูกต้องครับอันนี้วงนี้เป็นการเจอกันของมรกตโคลัมเบีย เกรดแบบเดียวกับแบรนด์ตัว B ในห้าง
แล้วทำได้ยังไงคะ ตัวเรือนฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแพลตินัม900 อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นทองคำ 18K
อันนี้เป็นงาน art jewelry นะที่เราใช้กันเป็นการเทคนิคพิเศษในการผสมโลหะ2ชิ้นเข้าด้วยกัน
ราคาไม่ใช่หน้าจอนะคะคุณผู้ชม
นะครับผม
ราคาหน้าจอเป็น NSV นะ Super Star Value ราคาแหวนวงนี้ 259,700 บาทนะคะ ไซส์ 52 มี 1 วง แล้วก็มีใบ cer ให้จาก GRA ด้วย ถัดมาอีก 1 วงค่ะคุณผู้ชมแหวนเพชร
อันนี้จะเป็นแหวนเพชรไซส์กะรัตครับคุณผู้ชม แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นเพชร fancy yellow นะครับคุณผู้ชมเป็นเพชรสีเหลืองธรรมชาติ
ค่ะ
100% ไม่ผ่านการทรีทเมนต์เพชรตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นไซส์กะรัต1กะรัต เพชรขาวราคาประมาณ 200,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นเพชรเหลืองปกติแล้วในตลาดถ้าไปงานแฟร์เม็ดหนึ่งไม่ต่ำกว่า 6-7 แสนนะครับ
Fancy Diamond ราคาจะสูงกว่าเพชรขาวหลายเท่าตัว
ประมาณ 3-4 เท่า
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมเราไม่ได้ผ่านการทรีทเมนต์นะคะ เม็ดกลางนี่ทะลุ 1 กะรัตแล้ว ราคาดีมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปไอเทมแรกกันก่อน เปิดตัวด้วย Super Star Value ราคาย่อมเยาใครอยากได้สร้อยข้อมือนะคะ
ครับผม
ที่เป็นสไตล์แบบงานอิตาลี 10 เส้นพร้อมส่งเลยค่ะคุณผู้ชม รหัสสินค้า
จะเป็นสีทองสุกๆทองแบบทองไทยแล้วก็เป็นงานผลิตในอิตาลี
35992
100% คุณผู้ชม
Made in Italy 100% คุณผู้ชมใช้เครื่องจักรที่ผลิตทองนี่แหละเครื่องจักรแบบ50
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ล้าน100 ล้านในการผลิตนะคะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่เส้นแล้ว10 เส้นสุดท้ายพร้อมรับเลยตอนนี้เหลือ8 เส้นคุณผู้ชมขานะคะความยาวเนี่ยปรับได้
และเส้นนี้คุมมากความยาวเขาจะอยู่ที่ 16.5 เซนปรับได้อีก
ค่ะ
2.5 เซนเป็น 19 นะครับเรียกได้ว่าคุณแม่ไม่ว่าจะข้อมือเล็กหน่อยหรือข้อมือมีเนื้อใส่ได้หมดคุณผู้ชมสีสวยแล้วจะเรียนอย่างนี้เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยช้อปปิ้งกับทางแบรนด์ P Atelier ไปแล้วกับงานสร้อยเงินแบบนี้ นำไปใส่ซ้อนกัน
ค่ะ
ใส่หลายๆเส้นก็สวยคุณผู้ชม
คือคุณอาร์มเห็นบอกว่าเครื่องจักรเนี่ยประมาณ50 ล้าน100 ล้านในการผลิตสร้อยคออิตาลีหรือว่าสร้อยข้อมือต่างๆนะคะ50
ครับผม
ล้าน100 ล้านเนี่ยบางทีทำได้แค่2ลายเท่านั้น
แค่ 2ลาย3ลายเท่านั้น
ฉะนั้นงานเงินอิตาลีเนี่ยจะเป็นงานที่บอกว่า rare item
ใช่ครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมในไทยเราทำไม่ได้ล่ะจริงในไทยเนี่ยก็มีเครื่องเหมือนกันว่ามีหลายๆหลายๆบริษัทนำเครื่องนำเข้าเครื่องแต่ว่าเครื่องบ้านเราด้วยความว่าเราเป็นผู้นำเข้าเราจะไม่อัปเดตเท่าเครื่องที่บริษัทผู้ผลิตนะครับผมฉะนั้นทำให้ลายต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดตทันทางอิตาลีฉะนั้นแต่ว่าอย่างผมเป็นบริษัทนำเข้าสินค้าก็จะได้ของมานำมาฝากคุณผู้ชมก่อนต้องบอกว่าลายนี้เนี่ยเป็นลายเปิดตัวใหม่ล่าสุดยังไม่มีขาย
ค่ะ เงาวาวจะอยู่สวยทน
ใช่ครับสวยทนแล้วก็ปกติความการเราที่พวกนี้เราชุบจากอิตาลีมาฉะนั้นสีการชุบเนี่ยเขาจะอยู่แบบอยู่ค่อนข้างคงทนกว่างานชุบทั่วๆไปนะครับผม
สวยทนไหมคะ คุณผู้ชมไม่ต้องเสียเงินหลายแสน
ใช่ครับ
ถ้าเป็น 18K ราคาก็จะสูงนะคะแต่ที่บอกไปว่าความตั้งใจของเส้นนี้ตั้งใจทำให้เหมือนกับทองตู้แดงนะคะแล้วบอลที่มีการชุบที่เป็นโรเดียมก็เหมือนทองขาวนะคะสวยมากเลยคุณผู้ชมใส่มาแล้วแบบ
ครับผม เนี่ยลูกน้องนางแบบใส่มาเนี่ย
2 เส้นก็ได้เส้นเดียวก็เต็ม
เส้นเดียวก็ได้เนี่ยใส่มาเหมือนใส่ทองร้านทองจริงๆแต่ในราคาน่ารักมากๆ
จริง แล้วสามารถที่จะเวลาขยับเขยื้อนเนี่ยเขาจะเปล่งประกายแวววาว
เขาจะดูระยิบระยับแล้วก็
ด้วยการเจียระไนเหลี่ยมเพชร
ใช่ครับและการตัดลายเหลี่ยมเพชรของอิตาลีคุณผู้ชมความพิเศษคือใบมีดของเขาเนี่ยเขาจะเป็นหัว diamond
อ๋อหัวเพชร
ใช่ครับเวลาตัดลายปุ๊บเขาจะเงาทันที
ค่ะ ถึงได้เรียกว่า
ใช่
diamond cut
diamond cut ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชม8เส้นสุดท้ายแล้วนะ รีบช็อปกันได้ของมีพร้อมส่งเลยอิตาลีค่ะถือว่าเป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องประดับและอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปโดยอิตาลีนะคะเป็นผู้ผลิตเครื่องประดับอัญมณีทองคำและงานเงินมากกว่า 9,000 บริษัทอันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะ สไตล์งานเครื่องประดับจากประเทศอิตาลีค่ะจะมีการผลิตที่ผสมผสานความชำนาญในงานหัตถกรรมแบบดั้งเดิมเหมือนส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับเป็นการจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็อิตาลีเขาเป็นประเทศที่ผลิตทองได้เงาที่สุดแล้วก็น้ำหนักดีที่สุดอย่างวันนี้
แล้วก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยมีความทันสมัยด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะลวดลายของเขาจะแตกต่างจากงานบ้านเรายังไงบ้างคะ
อย่างถ้าเป็นงานบ้านเราถ้าเป็นงานตัดเครื่องบ้านเราเนี่ยส่วนมากลายจะ จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงฉะนั้นพอลายใหญ่ปุ๊บประกายที่การสะท้อนแสงเนี่ยก็จะไม่ละเอียดเท่าวันนี้ อันนี้เป็นลายใหม่ลายการตัดลายเขาละเอียดมากทำให้ประกายเขาเหมือนคุณผู้ชมใส่ข้อมือเพชรจริงๆครับผมแต่ว่าเป็นสีทองที่เหมือนทองบ้านทองร้อยบ้านเราคุณผู้ชมต้องบอกว่าเส้นนี้เรานำมาฝากกันในราคาที่ถ้าพ้นชั่วโมงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ทำราคานี้ไม่ได้นะครับเพราะปกติแล้วอย่างผมเรียนเสมอว่างานเงินอิตาลีเนี่ยน้ำหนักเงิน
งานไม่แข็งแรงนะที่นี่คืองานเงิน 925
ใช่ครับเพราะว่าการตัดลายเนี่ยเราต้องมีความหนาพอสมควรเพื่อจะตัดลายให้เขาเกิดระยะเกิดมิติความลึกได้
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วเดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวแบบอุ๊ย
จะบุบไหม
บุไหมอะไรยังไงไหมนี่คืองานเงิน 925 มีความแข็งแรงคงทน
ใช่ครับผม
แล้วชุบทอง 18K กับชุบที่เป็นแบบว่าโรเดียมมานะคะคุณผู้ชมใส่มาแล้วเวลาเล่นแสงไฟอ่ะ
เขาแบบดูสวยมากดู
เหมือนใส่ทองแล้วก็แบบเหมือนมีประกายเพชรอยู่
มีประกายเพชรอยู่จริงๆอย่างตัวสร้อยคอเนี่ยบางทีเราพอเป็นสลับ station สีครับผมก็จะลักษณะเหมือนเป็นใส่ station ทองสลับเม็ดบอลที่ฝังเพชรเขาจะความประกายเขาจะแบบสวยงามระยิบระยับมาก
ค่ะ แล้วเวลาใส่กลิ้งไปกลิ้งมาคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เห็นประกายเพราะเขาเจียระไนรอบด้าน
ใช่ครับ ประกายเขาออกเรา360องศาจริงๆอย่างที่ลูกน้องนางแบบใส่มาเนี่ยใส่มา2เส้นกับอีกเส้นหนึ่งที่เราจะเจอกันใน item ถัดๆไปนะครับก็จะเป็นสีตอนนี้จะเน้นสีทองเยอะหน่อยแต่เส้นนี้เราจะสลับ
ค่ะ
station ชัดเจนเห็นสีทองและสีทองขาว
อันนี้น้องนางแบบเขาใส่มา2เส้นนะคะคุณผู้ชมมี
ลักษณะ ครับผม
item ที่2 item ที่2ของเราจะใส่เป็นเส้นบน
เส้นบนครับผม
item ที่ 6จะใส่เป็นเส้นที่ล่างข้างล่างนะคะ item ที่6เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 5,900 บาทแต่ว่าเส้นบนเนี่ยราคา 4,500 บาทแล้วใหญ่อลังการงานสร้าง
ใหญ่อลังการต้องบอกว่าแล้วที่ผ่านมาผมไม่เคยนำมาฝากกันกับสร้อยความยาว18นิ้วและเม็ดใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าที่ผ่านมาจะนำมาฝากกับสร้อยเส้นยาวเป็นหลักแต่พอรอบนี้เราด้วยความว่าคิดว่าคุณแม่น่าจะมีสร้อยเส้นยาวกันเยอะแล้วก็เลยนำสร้อย18นิ้วที่เป็นเส้นใหญ่ที่แบบว่าบางทีใส่เส้นเดียวหรือใส่2เส้นแล้วแบบพอเลยไม่ต้องใส่อย่างอื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าลูกค้าอยากจะไปใส่กับจี้พระองค์ใหญ่ๆ
โอ้อันนี้ถ้าเป็นหัวไหหลำนะคุณผู้ชมสบายมากเกี่ยวปุ๊บจบเลยแล้วหรือว่า
หรอ รับน้ำหนักได้ใช่ไหมคะ
รับน้ำหนักได้ครับแข็งแรงมากๆหรือว่าบางท่านเนี่ยเป็นจี้พระที่มี2มิล2ซึ่งต้องบอกว่าสร้อยมันหลายท่านตัดสินใจอยู่ระหว่างสร้อยเส้นใหญ่กับสร้อยเส้นนี้จริงๆแนะนำว่าคุณผู้ชมสามารถรับสร้อยเส้นใหญ่แล้วก็รับสร้อยเส้นเล็กไปพร้อมกันแล้วเส้นเล็กเนี่ย เป็นของขวัญของฝากให้กับลูกสาวหลานสาวหรือให้คุณพี่คุณน้องได้
เนี่ยหูน้องนางแบบใส่มาหายใจขยับเขยื้อนนิดเดียว
เห็นประกายเลยระยิบระยับใช่ครับ
ความวิบวับระยิบระยับคุณผู้ชมแล้วเพชรที่ใส่มานะคะเหมือนเพชรเลยที่เป็นบอลเงิน925ชุบโรเดียมเหมือนเพชร เหมือนทองงานทองฝังเพชรเลยเพราะเขาเจียเหลี่ยมเพชร
ใช่ครับสวยแบบสวยกริบมากจริงๆถ้าคุณผู้ชม มีกำลังซื้อแล้วคิดว่าตอนนี้เห็นแล้วแบบชอบแล้วอย่ารอตัดสินใจเลย
กำลังซื้อมีแน่นอนเพราะ 2,800 บาทคุณผู้ชมเพิ่งเริ่มต้นแบบซื้อจิวเวลรี่ราคาเบาๆนะคะใส่มาความยาวกำลังดีต่อให้เป็นคุณแม่ที่
ราคาเบาๆเท่านั้นเอง ใช่ครับ
อวบนิดนึง
ครับผม
ใส่มาไม่จมไม่หายออกงานได้
ถูกต้องครับ
ประกายนี่สู้ตายเลยนะคะคุณผู้ชมดูแลรักษาง่ายด้วยสร้อยคอเขามีความหรูหราแล้วคิดดูว่าเจียสองแบบอะ
เขามีความหรูหราดูระยิบระยับจริงๆต้องมาจากเครื่องสองเครื่อง
หรอคุณอาม
ใช่ครับเพราะว่าในการอย่างที่ผมเรียนในการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ตัวการตัดลายแต่ละครั้งเนี่ยมาจากเครื่องคนละประเภทกันอย่างอันนี้เขามาด้วยลูกบอลคนละทรงแล้วเขาต้องมาจากเครื่องคนละประเภทเหมือนกันเครื่องสองเครื่องคุณผู้ชมไม่มีใครลงทุนสองเครื่อง
อืม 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 แล้วค่อยนำมาร้อยกันตอนนี้เหลือ3 เส้น
นำมาร้อยต่อกัน
2,800 บาทคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปตัดสร้อยข้อมือได้ประมาณ2เส้นครึ่งนะคะอันนี้นำมาทำเป็นสร้อยคอราคา
ใช่ครับผม
2,800 บาทแล้ว Made in Italy ต้องจองข้ามปีคิดดู
เนี่ยความระยิบระยับเหมือนใส่สร้อยเพชรเหมือนใส่สร้อยที่แบบว่าฝังเพชรน่ารักน่ารักแล้วแบบขยับเขยื้อนปุ๊บเขามีความประกายทันที
อันนี้ลุคที่ได้เหมือนสร้อยคอประมาณบาทครึ่งได้ไหมคะบาทหนึ่ง
ประมาณบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งก็ 40,000 กว่าบาทแต่วันนี้คุณจ่าย 2,800 บาท
บาทหนึ่งก็ 40,000แล้วคุณผู้ชม ใช่ครับ
เก็บเงินอีกประมาณแบบว่า 30,000 กว่าบาทไปเที่ยวดีกว่า
ไว้ซื้อ ไม่ก็ไปซื้อทองก้อน <laughs> ไปซื้อทองแท่งไว้ลงทุนไม่ต้องเสียค่ากำเนิดเยอะ
<laughs> จริง ถูกค่าชุบนี่แบบว่าอันนี้เป็นพันเลยไหมคะ
ค่าชุบประมาณพันเป็นพันแล้วครับอย่างไซส์นี้เนี่ยค่าชุบแล้ววันนี้ประมาณ 1,400 1,500
แต่อันนี้บอกเลยว่าความเงาวาวจะอยู่สวยทนนะคะคุณผู้ชมแล้วสวยมากดูแลรักษาง่าย
ถูกต้องครับผม
ใส่เส้นเดียวแบบนี้ก็สวยแล้วการดูสร้อยคออิตาลีแท้ดูยังไง 1. ดูสแตมป์ตาประทับ
ดูสแตมป์ดู
2. รอยต่อคือการเก็บงานต้องเรียบร้อย
การเก็บมันต้องเรียบร้อยตัวลูกบอลที่เขามาเนี่ยเวลาเขาจะได้เขาจะกลวงฉะนั้นรอยต่อต่างๆเขาจะไม่เห็นเลยครับผม
เอารีบเลยคุณผู้ชมค่ะเหลือ3เส้นพร้อมส่งนะคะ 021234999 ใส่มาเหมือนสร้อยทองแล้วฝังเพชรมาเลยนะคะลูกที่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเจีย2แบบเมล็ดข้าวเนี่ยเป็นการเจียที่เป็นแบบว่าชุบทอง 18K เจีย moon cut ส่วนที่เป็นชุบโรเดียมเป็นบอลทรงกลมคุณผู้ชมเจียในเหลี่ยม
ครับผม
diamond cut เหลือ3เส้น เหมาได้เลยนะคะลูกค้าใส่2เส้นก็ได้ item ต่อไปกัน rare item ของเราค่ะเรามาดูชิ้นนี้กันนะคะคุณผู้ชม โอ้โหแหวน
ต้องบอกว่า
ไพลิน star sapphire จากพม่าเห็นคุณอาบอกว่าเก็บไว้ประมาณ 20-30 ปีแล้วนะคะปกติแล้วไพลิน star เนี่ยปกติพม่าเราจะนึกถึงทับทิม
ทับทิมเป็นหลัก
สายแรกจะเป็นคอรันดัมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไพลินจากพม่านี่หายากแค่ไหนคะ
ครับผม ต้องบอกว่าไพลินพม่าเนี่ยสมมติว่าเขาจะมีทับทิมออกมาในตลาดรู้จักทับทิมเป็นหลัก
ค่ะ อืม
ไพลินเนี่ยเขาจะมีเพียงแค่ 5% ของทับทิม
อืม
แล้วก็หายากมากแล้วปกติแล้วไพลินพม่าสวยมากเป็นที่ต้องการในตลาดโลกมากแต่ด้วยความว่าเขามีน้อยแล้วประเทศเขามีปัญหาถ้าเขาเราเข้าไปซื้อไม่ได้
ค่ะ อืม
ทำให้ทุกวันนี้ ซีลอนเลยแซงหน้าขึ้นมานะครับไพลินพม่าคุณผู้ชมเป็นของที่ถ้าคุณผู้ชม
อืม
มีโอกาสได้เจอแล้วกำลังมองหาพลอยสวยๆแนะนำว่าให้รีบเก็บไว้เพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีโอกาสเจอกันบ่อยๆมีวงเดียวเท่านั้น
แล้วเราไม่เพิ่มของแล้วเพิ่มของไม่ได้มีแค่วงเดียว
ใช่ครับ
วงเดียว only one คุณผู้ชมขาไซส์53คุณอาร์มปรับไซส์ให้ได้ไหม
ได้บวกลบ3ไซส์อ่ะถ้าได้50 56ครับคุณผู้ชม
ได้50ถึง56ไม่บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่บวกค่าใช้จ่ายครับแล้ววงนี้ความเป็นไพลินวงนี้ความพิเศษคือปกติถ้าเป็นไพลินที่เป็นทรงหลังเบี้ยเนี่ยเรามักจะเจอเนื้อทึบ ไม่ก็เจอสีอ่อนสีฟ้าฟ้าแต่เม็ดเนี้ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินที่เนื้อเขาจะดูเนื้อเขาจะใสเนื้อแก้ว
เนื้อแก้วเลยคือมันเนื้อไม่ได้เป็นเนื้อแพรเนื้อซึมเนื้อทึบตัน เป็นไพลินจากพม่า
ใช่ครับผม เป็นเนื้อแก้วและสีน้ำเงินเข้ม
Natural 100%และเป็น Star Sapphire ด้วยคุณผู้ชม ตัวเรือนแหวนนะคะ เป็นงานทองขาว 18K เนื้อใสสวยมากล้อมเพชรมา เพชรสีขาวกลมนะคะ 1.4 มิล 12 เม็ดน้ำหนัก 0.15 กะรัตเพชร 95 ตังค์แล้ว
ใช่ครับผม
ส่วนไพลินนะคะ คุณผู้ชม Color Change Blue Sapphire เป็น star ด้วย ทรงรีนะคะ 1 เม็ดน้ำหนัก 4.68 กะรัต
ต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยเยอะมาก
เกือบ 5 กะรัต
ปกติแล้วถ้าตัวงานไพลินเม็ดไพลินที่เป็น star เนี่ยถ้าเราซื้อกันราคาใหม่ ราคาท้องตลาดนะวันนี้กะรัตหนึ่งต้องมีประมาณ10,000
เมเปิลอยู่ที่นี่มาเกือบประมาณ 10 ปียังไม่เคยเห็นไม่เคยได้จับไพลินจากพม่าเลยนะคะทับทิมพม่าโอเคยังเห็นบ้าง
ครับผม ได้เห็นบ้าง
นะซัพพลายเออร์ก็จะบอกว่าหายากหายากเพราะว่าเข้าประเทศไม่ได้แต่วันนี้ได้จับไพลิน
ใช่ครับผม
Star Sapphire จากพม่าด้วยนะคะ เห็นบอกเป็น color change color change ยังไงคะ
เป็น color change <coughs> color change หมายความว่าถ้าเขาอยู่กับแสงสีขาวเขาจะเป็นสีน้ำเงินครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นแสงสีเหลืองเขาจะติดอมม่วง เรียกได้ว่าอันวงเม็ดนี้เป็นเม็ดที่รวมความเป็น rare item ไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาจากพม่านะครับผม เป็นพลอย star คือพลอยสดพลอยไม่เผาพลอยธรรมชาตินะครับ แล้วก็สีเป็น color change ปกติ color change เนี่ยในพลอย 100 เม็ดจะมี color change เพียงแค่ 1 เม็ดหาของยากมาก เพราะเขามีสายแร่ที่ผสมกันระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่
อันนี้ถ้าเกิดว่าเห็นจริง ๆ แล้วส่องไฟตรงๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลย
เขาจะเห็นเป็นดาวเป็น6 ขา
จะเห็นดาวเป็น6แฉกเลยเป็น star เลยนะคะ
ใช่ครับผม
พอดีว่าไฟสตูของเราเนี่ยมีหลายดวงด้วย
ใช่ครับผมก็จะตีกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็
นะคุณผู้ชม ใช่ เพราะว่าไฟสตูเราจะมีสปอตไลท์ยิงลงมานะคะอุ้ยสวยมาก
สวยมากๆต้องบอ กว่า
color change นี่เห็นบอกว่าถ้าเกิดเจอไฟเหลืองเขาจะแบบ
เจอไฟเหลืองเขาจะกลายเป็นสีอมม่วงๆ
ค่ะ
ซึ่งบอกว่า character color change เนี่ยเป็นของหายากของแพงและของ rare item ที่อย่างที่ผมเรียนนะว่าถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาพลอยสวยๆให้รีบเก็บ เพราะว่าวงนี้พลาดแล้วพลาดเลย เพราะว่าผมไม่สามารถหาของแบบนี้มาซ้ำให้ได้เลยนะครับ แล้ววงนี้น้ำหนักพลอยเยอะมากนะคุณผู้ชมเกือบ5กะรัตอย่างที่ผมเรียนนะว่าถ้าเป็นพลอยหลังเบี้ยทั่วไปไม่มี star คุณภาพแบบสีแบบนี้เนื้อแบบนี้กะรัตหนึ่งก็ต้องมีกะรัตละหมื่นพอมี star ปุ๊บราคาขึ้นเป็นกะรัตละ20,000พอ color change คุณผู้ชมไม่ตัดกะรัตหนึ่งไม่ต่ำกว่า30,000
คือ star เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้แน่นอนต้องหายากนะคะคุณผู้ชมแล้ว
ครับผม
star เราหมุนได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้แข็งทื่อฉะนั้นความหนานูนต่างๆเนี่ยคือช่างต้องรู้ด้วย
ต้องรู้ด้วย เพราะว่า star เขาเกิดจากการสะท้อนแสงที่เป็นการตกผลึกของอัญมณี แล้วเขาจะสะท้อนแสงออกมาเป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็จะเลยได้เป็นขาหกแฉก
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมออกไปกลางแจ้งเจอแสงแดดที่ชัดๆเนี่ยจะเห็นแสงที่เห็นขาที่เป็นหกเหลี่ยมชัดมากๆจริงๆเนี่ยครับพอเรามีไฟเหลืองเข้ามาเนี่ยแต่นี้ไฟอาจจะสีอ่อนนิดนึงพอเนี่ยเขาจะมีความประกายม่วง
อ๋อเนี่ยสังเกตว่าเป็น color change พอใช้ไฟแบบธรรมชาติส่อง อ๋อ
นะครับผมคือประการที่ประกายม่วงเนี่ยปกติแล้วพลอยทั่วไปจะไม่มีเหลืองม่วง
เนี่ยเหลือบม่วง
แต่ถ้าเดี๋ยวเรามีใบ cert คุณผู้ชมดูในใบ cert จะเห็นค่อนข้างชัดในเรื่องของการเปลี่ยนสี นะครับผม
อ๋อเราส่งตรวจแลบเลย
ใช่ครับส่งแลบมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมมั่นใจได้
แล้วเราก็จะให้ใบ cert จาก GRA ไปด้วยนะ
ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือ
แล้ววงนี้ตัวเรือนเป็นแพลตินัม PT 900เป็นงานคุณภาพงานส่งออกด้านหลังด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่เราฉลุลายมาเป็นงานแบบว่าเป็นงานที่เนียบกว่าปกติต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่า
ตกลงเป็นตัวเรือนงาน
ส่งออกครับผม
PT ใช่ไหมคะ
เป็น PT 900ครับผม
เป็น PT 900 นะคุณผู้ชมน้ำหนักไพลิน 4.68 กะรัต Blue Star Sapphire จากพม่า Natural เพชรเป็นยังไงบ้างคะคุณภาพกลม 1.4 มิล
เพชรเป็นน้ำ 98 VS ครับผม
12 เม็ด
12 เม็ดน้ำหนัก 15 ตังค์คุณผู้ชมอันนี้เราดีไซน์ไว้ให้เป็นแบบว่างานดูเรียบๆโกโก้เน้นพลอยเด่นนะครับผมแล้วก็เพชรจะเรียงมาทรงพีระมิดด้านข้างเรามีใบรับประกันจากสถาบันที่เชื่อถือได้สถาบัน
ค่ะ นี่ Color Change
GRA จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็น Color Change Star Sapphire
ค่ะ
Color Change อย่างที่ผมเรียนว่าพอนี้เขาใช้พอเราเวลาเราถ่ายในสตูของแค่โกนผิวแล้วก็ใช้ได้เลย
เป็นพลอยดิบเลยในภาษาจิวเวลรี่อันนี้เราให้ลูกค้าด้วยนะคะแต่มีแค่1วง53พร้อมรับแต่ถ้าอยากปรับไซส์คุณอาร์มทำให้ดูฟรีด้วย
ใช่ครับผม ปรับได้ถึง 56 หรือว่าลดไซส์ได้ถึง 50 ครับผม
คุณผู้ชมวิสวยจังเลยอะ
ต้องบอกว่าวงนี้เนี่ยตัวพลอยสวยมากคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะว่าพลอยที่เป็นทรงหลังเบี้ยเราน้อยครั้งที่เราเจอพลอยเนื้อใสและสีเข้มแบบนี้นะครับแล้วเม็ดนี้มี star หมายความว่ามีการประกายที่เป็น6แฉก star เนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อพลอยสดเท่านั้นถ้าพลอยผ่านการเผาจะไม่มี star เด็ดขาด
เนี่ย star แบบเห็นชัดนะคะคุณผู้ชมของจริงเห็นชัดกว่านี้
นะครับผม เห็นก็จะเห็นชัดกว่านี้ครับเพราะว่า
สวยกว่านี้
อันนี้พอ star ถ้าจะเห็นชัดในเมื่อเราอยู่ภายใต้ไฟหลักๆดวงเดียวแต่อันนี้ไฟในสตูค่อนข้างเยอะทำให้ star ในภาพในจออาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบบว่าไฟดวงเดียวเนี่ยจ่อมาคุณผู้ชมจะเห็นเลยคุณภาพ
จะ เห็นเลยชัดมากๆจริง
เดี๋ยวขอดูด้านหลังนิดนึงนะคะลูกค้าอยากเห็น
ๆครับผม
โอ้โหคุณอาร์มเนื้อใสมากเลย
เนี่ยเนื้อใสมากนะปกติถ้าเป็นเนื้อทึบเนี่ยส่องมาแสงแทบจะไม่ผ่านแต่ว่าอันนี้พอเราส่องมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเห็นความใสของเขาแสงจะผ่านออกมาได้ 100% นะคุณผู้ชม
ไพลินพม่าหายากแค่ไหนคะเพราะว่าสายแร่อย่างที่บอกไปส่วนมากถ้าเป็นเหมืองมงก๊กเหมืองอื่นๆเนี่ย
ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าว่าในไพลินในตลาดโลกเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีในตลาดโลกไพลินพม่ามีแค่ 1% หาของยากมากคุณผู้ชม
หรอ ส่วนมากก็จะมีแอฟริกา
แอฟริกาซีลอนนะครับมีไพลินจาก
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียไทยบ้างอะ แต่ว่าไพลินพม่าเนี่ยหาของไม่ได้แล้วไม่มีของใหม่ในตลาดเลยแน่นอน
นี่ของเก็บนะคะ 20-30 ปี
ใช่ครับผม
พลอยดิบพลอยสดเลยเพชรคุณภาพดีคุณผู้ชมล้อมมาเป็น step cut มาให้ด้วย 49,800 บาทสนใจยังไงปรับไซส์บอกได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใบ cert จาก GRA ก็มีให้ item ต่อไปค่ะนางเอกของเรานะคะมีลูกค้าเห็นบอกว่าหลังไมค์ มาถามคุณอาร์มส่วนตัวเหมือนกัน
ทักมาถามวงนี้ใช่ครับเพราะว่าวงนี้ความสวยของเขาเนี่ยอยู่ที่ประกายของมรกตและทับทิมคุณผู้ชมวันนี้อย่างที่ผมเรียนนะมีแต่
ค่ะ
rare item ทั้งนั้นเลย วงนี้
มรกตเป็นอะไรที่แบบตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเซเลบทั้งในไทยและต่างประเทศคุณผู้ชมนิยมสวมใส่กันมากเลยแล้วมีความโดดเด่นเฉิดฉายจริงๆอย่างบางทีเนี่ยแบบถ่ายรูปหมู่นะคะแบบดาราหลายๆคนแต่คนที่ใส่มรกตเนี่ยจะเป็นจุดนำสายตา
ใช่ครับผม เขาจะอย่างล่าสุดเรียกว่าเป็นเตยลวดที่เส้นหนาแต่ว่าจะไม่ไปรบกวน หน้าแหวนเลย คือจะเห็นพลอยชัดมากๆ งานแบบนี้เราจะเจอกันที่งานโชว์ใหญ่ๆในฮ่องกงหรือว่าในบาเซลเท่านั้น
โชว์แบบพวก masterpiece
ใช่ครับผม
นะคะคุณผู้ชมแล้วมรกตราคาขึ้นทุกปี
ใช่แล้วอย่างมรกตเม็ดนี้คุณเมเปิลรู้ไหมว่าคุณภาพนี้นะไซส์กะรัตกว่าเม็ดลำพังพลอยอย่างเดียวไม่ดีไม่ต่ำกว่า150,000นะครับ
จริง
แล้วก็
มรกตวงนี้นะคะคุณผู้ชมใช้โคลอมเบีย pear shape 1 เม็ดน้ำหนัก 1.67 กะรัต
ใช่ครับผม
ทับทิมพม่านะคะเผาเก่า pear shape 1 เม็ดน้ำหนัก 1.58 กะรัตเพชรสีขาวนะคะทรงกลม 2.3 มิล 3 เม็ดน้ำหนัก 16 ตังค์เพชรสีขาวทรงมาคีค่ะไซส์ 6.6 คูณ 3.6 มิล 4 เม็ดน้ำหนัก 1.28 กะรัตเพชรอย่างเดียวก็ 1 กะรัตกว่าแล้ว
อ่ะ เพชรอย่างเดียวเนี่ยเม็ดหนึ่งประมาณ 30,000สำหรับมาคีไซส์นี้ 30 ตังค์เฉพาะเพชรอย่างเดียว <coughs> วงนี้ก็ 4 32 120,000นะครับแล้วก็ไม่รวมเพชรกลมนะมรกต เม็ดนี้ประมาณ150,000นะครับทับทิมเม็ดนี้ประมาณถ้าซื้อข้างนอกเฉพาะพลอยอย่างเดียวประมาณ120,000เนี่ย วงรวมทั้งหมดวงนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูมรกตนะ
ยังไม่รวมค่าตัวเรือนไม่รวมอะไรเลยก็
ไม่มีแบบฝ้าขาวอันนี้คือมรกตเนี่ยที่มีคุณค่าจากเหมืองโคลอมเบียถือว่าเป็นมรกตที่สวยที่สุดในโลกส่วนมากนะคะมรกตที่มาจากเหมืองนี้จะมีสีเขียวสดเนื้อใสแต่มีข้อเสียส่วนมากก็คือจะมีรอยแตกร้าวเยอะ
หลายแสนแล้ว ใช่ครับจะมีรอยแตกร้าวมีจะแดงเห็นชัด
แต่อันนี้คือแบบ perfect
ไม่มีเลยเพราะว่าอันนี้เราเลือกมรกตที่สวยที่สุดเท่าที่ผมมีในสต็อกมาทำวงนี้เลย
แล้วทับทิมความสะอาดเป็นยังไงบ้างคะสีสวยมากทับทิมพม่าเผาเก่า
ทับทิมเม็ดนี้เนี่ยเป็นสีออกโทนบานเย็นนะครับแล้วก็เนื้อสะอาดไม่มีตำหนิเลยความสะอาดถ้าเป็นเพชรเทียบเท่าระดับ VVS แล้วทั้งมรกตและทับทิมและที่สำคัญคือเรามาพร้อมกับใบรับรองจากสถาบันที่เชื่อถือได้
ค่ะ
GRA นะครับเป็น Gemological Lab มาตรฐานอังกฤษและแคนาดานะครับผม ในใบ cer จะระบุรายละเอียดอัญมณีทุกชนิดไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นมรกต
อันนี้
จากโคลัมเบียนะครับและทับทิมจากพม่าเป็น
ค่ะ
natural stone ทั้งคู่
Natural Emerald นะคะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ
เขียนว่า Natural Ruby
อยากให้ดูว่า natural emerald เนี่ยเป็น ปกติมรกตส่วนมากเราจะมักจะมีคำว่า oil
หรือจี้ที่มีความหรูจะตัวเรือนเป็นแบบว่าชุบทองขาวหรือว่าเป็น yellow gold ได้หมด
หรือว่าชุบ สีทองได้หมดเลยแล้วก็เป็น
ใส่ได้หมดเลย
และงานแบบนี้คุณผู้ชมสร้อยเนี้ยแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักจี้ชิ้นใหญ่ๆแบบพระเครื่ององค์ใหญ่ๆรับได้เลยสบายๆใช่ครับผม
โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสร้อยจะขาดง่าย อย่างที่บอกไปว่าบางท่านบอกว่าฉันเดี๋ยวฉันก็ปีใหม่ฉันมีแผนไปเที่ยวอิตาลีแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะหาซื้องานเงินแล้วสวยๆแบบนี้งานเงินชุบทองได้ง่ายๆนะคะ
เพราะเป็น ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวอิตาลีแล้วไกด์พาคุณผู้ชมไปซื้อในร้านที่เขาพาไปเส้นนี้คุณผู้ชมจ่ายไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
20,000 นะ
ในเรื่องของการคูณเงิน
จริงๆใช่ครับผม
สกุลเงินอีกนะ
สกุลเงินอีกแล้วก็ไปพอไปกับเนี่ยไกด์พาไปเนี่ยเขาจะพาไปร้านที่ราคาสูงถ้าคุณอาจจะเดินซื้อข้างนอกเจอไซส์ใหญ่แบบนี้เป็นสร้อยเงินก็ต้องมีประมาณ10,000สำหรับงานสร้อยเงิน
คุณผู้ชมฝากไว้นะคะอันนี้ made in Italy เลยสวยมากแหวนเพชรที่น้องนางแบบใส่ก็มีแค่วงเดียวเท่านั้นนะแหวนเพชร Yellow Diamond ตรงกลางนะคะน้ำหนัก 1.10 กะรัตล้อมเพชรขาวมาราคาสินค้าจะเป็น 135984 จากราคาเต็ม 450,000 บาทราคาพิเศษช่วงนี้เหลือแค่ 199,000 บาท ไซส์ 54 1 วง แหวนเพชรวงนี้ทำไซส์ไหนได้บ้างคะ
ปรับบวกลบได้3เช่นกันครับคุณผู้ชมตอนนี้54ก็ไปถึง57แล้วก็เริ่มต้นที่51ได้หมดนะครับผม
51ถึง 57 ปรับฟรีสนใจยังไงสอบถามได้
ใช่ครับผม
แต่ไม่ได้ผ่านกระบวนการใด ๆ นะ
เป็นเพชรธรรมชาตินะครับ สี Yellow Diamond
Yellow Diamond แท้ไม่ได้ผ่านการทรีทเมนต์
ใช่ครับผมและอันนี้สีพิเศษเป็นสีแบบว่า golden ด้วยเป็นสีที่หายากและอย่างที่ผมเรียนนะว่าเพชรไซกะรัต emerald cut 1กะรัตเนี่ยปกติถ้าเป็นเพชรขาวเม็ดหนึ่งประมาณ 200,000 น้ำ97
อืม
98แต่ว่าถ้าเป็นเพชรเหลืองปกติราคาทั่วไปที่ขายกันเม็ดหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า 600,000 ถ้าเป็น1กะรัตเพราะว่า
เพชรขาว 3,000 กะรัตคุณผู้ชม
เพชรขาวใช่ครับผม
จะเจอเพชรสีแค่ 1-2 กะรัตเท่านั้นฝากไว้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากเห็น Super Star Value แล้ว กลับมาที่ Super Star Value กันราคา 2,590 บาท ในชั่วโมงนี้คุณผู้ชม 5 เส้นสุดท้าย ถือว่าเป็นราคาที่แบบใส่แล้วจ่ายไปแล้วสบายกระเป๋า
ใช่ครับราคา
แต่ความสวยนี่ให้เต็ม 10 แบบไม่หักเลยค่ะ
เป็นราคาสบายใจจับต้องง่ายนะครับแล้วก็สีที่เรานำมาปกติงานสร้อยเงินหรือว่างานสร้อยอิตาลีไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองก็ตามเนี่ยเราจะไม่เจอสีทองที่เป็นทองสุกๆแบบนี้อันนี้เป็นสีที่แบรนด์เพียเตเลียเราสั่งพิเศษมา
ค่ะ
ขอร้องให้เขาทำสีพิเศษให้เป็นสีแบบทอง965ทองร้านทองเพื่อต้องการให้สีเขาดูแบบว่าดูเข้ากับคนเราเข้ากับคนไทยมากที่สุด
ค่ะ สั่งออเดอร์พิเศษมาจากที่โน่นเลยให้ชุดพิเศษมา
ใช่ครับผมชุบพิเศษจากที่นู่นเลยนะครับเขาสีก็จะเป็นสีแบบทองสุกๆทองเหมือนทอง965ซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะว่าลุคแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเป็นสร้อยทอง965เส้นหนึ่งคุณผู้ชมอาตีว่าถ้าเป็นทองครับผม
คุณผู้ชมมาตรงเนี้ยคือแบบว่าเจียมากกว่า 58 เหลี่ยมน่าจะมากกว่าเพชรด้วยซ้ำ
มากกว่าเพชรด้วยซ้ำคุณผู้ชมเพราะแต่ละเม็ดเนี่ยเราเจียทั้งรอบทั้งลูกให้เป็น360องศานะครับการลง1อง1มุม1องศาเนี่ยคือ1เหลี่ยมนะครับความประกายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสะท้อนแสงมาใกล้เคียงเพชรมากจริงๆเนี่ยใส่ขึ้นมาคุณผู้ชมดิ
ดูความสวยงาม เนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาคุณผู้ชมเหมือนทอง
กลิ้งไปกันมา ไม่บาดผิวแล้วก็เหมือนทองด้วยนะครับผมเหมือนทองร้อยเลยอย่างที่ผมเรียนนะคุณผู้ชมแบบสุดเตรียมเงินจะซื้อทอง2บาท
จริง
ซื้อทองแท่งคุณผู้ชมแล้วก็เอาส่วนที่เหลือจากการซื้อทองเนี่ยมาซื้อสร้อยเส้นแต่เครื่องประดับแบบนี้แล้วก็แบบนี้คุณผู้ชมผมเรียนตามตรงว่าถ้าหายเรายังไม่เสียใจมาก
มาใส่เครื่องประดับแบบนี้ อันนี้เป็นงานชุบ two-tone ด้วยนะจะสังเกตว่าระหว่างบอลใหญ่เนี่ยจะมีเม็ดบอลเล็กๆอยู่ที่เป็นชุบ
ใช่ครับผม เขาจะมีข้อสีไวโกขั้นอยู่
โรเดียมอยู่
ใช่ครับผม
นะคะคือสวย 2,590 บาทสร้อยคอเส้นนี้เหลือ2เส้นอุ้ยมาแรงมาก
มาแรงมากจริงๆ
คือถ้าเกิดว่าจองวันนี้ณวันนี้ราคาจะก้าวไปไกลขนาดไหนแล้วคะ
ถ้าสมมติว่าเรา
ถ้าเราแบบว่าติดต่อกับ vendor โรงงานอิตาลี
จองวันนี้ได้ของมาขายทีประมาณสักเดือนมกรา
ปีหน้าเลยเหรอ
ราคาปีหน้าเลยราคาตอนนี้ในวันนี้เรานำมาฝาก 2,800 รอบหน้าจะมาสัก 3,300 3,400 อะไรเงี้ยครับผม
ก็ต้องขึ้นกับราคาทองเพราะนี่เราชุบทองแท้ก็ต้องขึ้นดูด้วยว่าราคาทองคำเนี่ย
ใช่ครับผม ทั้งราคาเนื้อเงินแล้วก็ราคาทองคำที่เขาขยับตัวไปตามตลาดโลกทำให้ราคาเหล่านี้สูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
แสดงว่าราคาทองคำขึ้นก็จริงเนื้อเงินก็ขึ้น
เนื้อเงินก็ขึ้นครับผม
แล้วเราชุบทองแท้
แล้ว
แน่นอนต้นทุนก็สูง
น้ำยาชุบก็ขึ้นนะครับผมต้นทุนการชุบก็ขึ้น
อ๋อ สร้อยเส้นนี้คุณผู้ชมค่ะน้องนางแบบใส่เสื้อผ้ามาแบบเปิดไหล่นิดนึงก็สวย
ครับผม
นะคะแล้วอย่างที่บอกไปว่าใช้บอลแบบทรงกลมกับทรงเมล็ดข้าว ใส่มาโดยที่ไม่ต้องมีจี้เลยนะ เดี่ยวๆก็ดูโดดเด่น
เนาะสวยเก๋ไม่ซ้ำใครจริงๆแล้วบอกว่าเส้นนี้ผมเคยนำฝากกันกับความยาวที่24นิ้ววันนี้เรามาฝากกันที่18นิ้วเผื่อหลายท่านเคยรับเส้นซูเปอร์สตาร์คราวที่แล้วไปได้วันนี้นำมาใส่ด้วยกันก็ยังสวยนะครับผม
สะดุดตา แล้วความแข็งแรงคุณผู้ชมแข็งแรงมากมีสแตมป์ตาประทับเรียบร้อยนะคะตรงบริเวณตัวล็อกเป็นตะขอสปริงเป็นแบบก้ามปูแล้วมีสแตมป์ตาประทับนะคะบ่งบอกที่มาเลยคืออิตาลีนี่ค่ะคุณอาร์มสแตมป์เองไม่ได้นะคุณผู้ชมผิดกฎหมายนะ
สแตมป์เองไม่ได้ครับคุณผู้ชมว่าการสแตมป์ของอิตาลีเนี่ยต้องเขาเป็น trademark ของเขาก็คือถ้าผมโดนตรวจสอบมานี่ก็คือยาวเลยนะครับวันนี้เรานำฝากกันเป็นงานนำเข้า
ไม่คุ้มนะคะ
100% นะคุณผู้ชมเราไม่ได้ผลิตในไทยนะครับผม
เหลือ3เส้นแล้วรีบช็อปกันได้เลยคุณผู้ชมสวยขนาดนี้ ราคาแบบเบาๆขนาดนี้จ่ายแล้วสบายใจ
ราคาสบายใจราคาจับต้องง่ายคุณผู้ชม
แต่ความสวยคือจัดเต็มแล้วเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตเนี่ย
แล้วก็ ครับผม
ก็เป็นเครื่องจักร50 ล้าน100 ล้านเหมือนกัน
ถูกต้องครับเป็นเครื่อง
จะอลังการขนาดไหนรับน้ำหนักได้แน่นอน
แบบ จะ ไซส์ใหญ่แบบองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์จตุคามก็รับน้ำหนักได้เส้นนี้นะครับผมแข็งแรงมากๆจริงๆ
ถูกต้องมีสแตมป์ตาประทับเรียบร้อยความยาว45เซนนะคะคุณอาร์มเส้นไหนดีระหว่างเส้นที่เมเปิลถืออยู่กับเส้นที่เมเปิลใส่อยู่ที่เป็นแบบว่าเม็ดข้าวกับทรงกลม
จริงๆแล้วผมแนะนำว่าเส้นใหญ่คุณผู้ชมเพราะว่าเส้นเล็กเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีสร้อยเส้นแบบนี้กันแล้วอันไซส์ใหญ่เนี่ยเป็นไซส์ใหม่ล่าสุดที่ไซส์พิเศษที่เรานำมาฝากกันเฉพาะชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ ที่มือเมเปิลนี่เหรอเหลือ2เส้นแล้วค
ใช่ครับหมดแลุ้วหมดเลยนะ
ณผู้ชมนะคะ Super Star Value 2,590 ของเราสร้อยข้อมือความยาวเหลือ2เส้นเหมือนกันคุณผู้ชมความยาว16เซนครึ่งถึง19เซน
ครับผม
นะคะปรับระดับความยาวได้
เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้แต่ละ item ที่คุณอยู่ที่คุณเมเปิลเนี่ยสวยทุกชิ้นสร้อยข้อมือนี่คือจะเป็นแบบสีเหมือนร้านทองเลยสีเหมือนทอง965สร้อยคอทั้ง2 item ก็ ระยิบระยับมากๆไม่พูดถึงไม่ได้คือแหวนทั้งสองวงคุณผู้ชมแหวนมรกต
จริง นี่งานสองกษัตริย์หมดเลยนะที่ใส่อยู่ไม่ว่าจะเป็นงานสร้อยข้อมือสร้อยคอทั้งสองเส้นสร้อยคอเส้นนี้นะคะสร้อยข้อมือเส้นนี้
ใช่ครับผม เป็นงานสองกษัตริย์ทั้งคู่
2,590 บาทให้ราคาพิเศษแค่เฉพาะวันนี้วันเดียวส่วนสร้อยคอเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชมราคา 2,800 บาทนะคะเส้นนี้ใหญ่ขึ้นมา
ครับผม
ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึง 4,500 บาทถ้าอยากสวยฟูจัดเต็มเส้นนี้ได้เลย
ก็เส้นนี้ได้เลยไซส์เท่าสร้อยมุกแล้ว
ใส่มาไม่ต้องกลัวมองไม่เห็น3 เมตร
3 เมตร
เพื่อนยังมองเห็นเลย
100 เมตรยังเห็นเลยครับเพราะความประกายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามาไกลจริงๆมาสวยมากจริงๆ
ใหญ่นะคุณผู้ชมมีน้ำหนักนะคะ ลูกค้าอยากดูไอเทม91นะคะ 91สร้อยคอ
อ๋อ91จะเป็นกำไลคอ
กำไลคอมีแค่ไฟนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะที่มือเหลือกี่เส้นแล้วเหลือน้อยมากชั่วโมงนี้ขอบคุณคุณอามาก
นะครับผมเป็นกำไล ขอบคุณมากๆครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
26 ยกทัพ พบกับกองทัพ